เริ่มมีความหวังในการรักษาแล้วนะครับ หลังจากที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ไขความลับจากสารสกัดในเมล็ดงา สามารถช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองนะครับที่ถูกทำลายรวมทั้งยับยั้งเซลล์มะเร็งได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกเลยนี่น่าภูมิใจเป็นอย่างมากนะฮะนอกจากนี้ครับยังช่วยฟื้นฟูระบบประสาทและสมองได้ด้วยนะครับ ไปติดตามรายงานจากคุณมนตรีตระกูลสมบัติครับ
สารเซซามินในเมล็ดงาที่นักวิจัยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่า มันสามารถที่จะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ และยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับเซลล์ร้ายได้ด้วย น้องแพงสาววัย 21 ปีคนนี้ เคยป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งรักษาตามขั้นตอนด้วยเคมีบำบัดหรือคีโม ที่เน้นการทำลายเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีผลข้างเคียงมากมาย แต่แพงกินสารสกัดจากเมล็ดงาควบคู่ไปด้วย ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกทางหนึ่ง และช่วยให้ร่างกายเธอฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว จนตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
อย่างที่เราเห็นผลเห็นคนอื่นที่รักษาใช่ไหมคะ ก็คือจะมีสักกี่คนที่จะแบบ จะใช้ชีวิตได้ปกติแบบหนูเนาะค่ะก็คือ หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่กินเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอกินแล้วอ่ะมันก็โอเคมันดีค่ะ
นักวิจัยท่านนี้อธิบายว่าเซลล์มะเร็งเมื่อแบ่งตัวและขยายใหญ่ขึ้น จะกระตุ้นให้สร้างหลอดเลือดใหม่ เพื่อดูดอาหารไปเลี้ยงก้อนมะเร็ง พร้อมกับแบ่งเซลล์ผ่านหลอดเลือดและเนื้อเยื่อไปยังอวัยวะอื่น จนมะเร็งกระจายไปทั่วร่างกาย ซึ่งสารเซซามินจากงาจะช่วยไม่ให้เซลล์มะเร็งสร้างหลอดเลือดใหม่ทำให้ไม่สามารถดูดอาหารได้ จนต้องฝ่อไป และถูกร่างกายกำจัดในที่สุด งานวิจัยนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งผลิตสารสกัดจากงาในเชิงพาณิชย์ ซึ่งอย่างพบว่าช่วยฟื้นฟูระบบสมองที่ถูกทำลายได้ด้วย มีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น หรือหายขาดจากการกินสารสกัดจากงามากมาย กลายเป็นสิ่งที่นักวิจัยท่านนี้ภูมิใจที่สุด ที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้น